อ่ะ ยืนนะ ดูสิ วันนี้เรามาทำอะไรชา
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ แล้ววันนี้เราได้ของเล่นใหม่นะ เราจะไปดักปลา แต่เรา
ที่เรามาดัก
ใช่ เราใส่เหยื่อเป็นหนังควายเข้าไป อันนี้
สถานที่ที่เราจะโยน
ใช่ไง นี่ที่เราจะโยน
โยนใส่ โยนใส่
อ่ะ
มัดก่อน
อ่ะ หนูโยนไปเลยเนี่ย อ่ะ พ่อเปี๊ยกถืออยู่
โยนไง
จับโยนนู่นเลย โยนลงไปเลย จมไหม เอาละ ไหลลงไปละ
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดู ฮะ มันไม่ถึง ชามาอยู่นี่ อันนี้ เอาละครับ ได้เวลามาดูกับดักของเราแล้ว จะได้ตัวหรือเปล่า โอ้โห เออ มีตัวอะไรไหม โอ้ ไม่มีอะไรสักตัว ไม่มีอะไรเลย ทำไมเป็นไปได้ ไม่มีตัวอะไรเข้าเลยเหรอ โอ้ มีปูหนึ่งตัว โอ้โห มันไม่มีปลาหรือว่ายังไง โอ้โห อด อดเลยครับงานนี้